ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นำเสนอโดยนางสาว Waranya แก้วกัลยา ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านอ้อตลิ่งชัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบเจ็ด ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาประวัติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านอ้อตลิ่งชัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านอ้อตลิ่งชัน งานด้านการสอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษ เจ้าหน้าที่งานอนามัยโรงเรียน งานบริหารงานทั่วไปและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลิกภาพคุณลักษณะของตนเอง ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพครู เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นและเสียสละที่จะร่วมกันพัฒนาให้องค์กรเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสถาบันอื่นทั่วไป ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลืองาน กิจกรรมของโรงเรียน เพื่อนครูและช่วยเหลืองานชุมชนอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในงานประเพณี กิจกรรมต่างๆอย่างสร้างสรรค์อยู่เสมอ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนางานและพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง และแนะนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ จนเกิดเป็นนวัตกรรม เป็นแบบอย่างการพัฒนางานอย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างในการสร้างองค์ความรู้ นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ของที่ผู้เรียน และได้เผยแพร่สื่อนวัตกรรม ผ่านทางเทคโนโลยี Facebook และ YouTube ผลที่ได้จากการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจ ความเชื่อถือในผลของการกระทำที่เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งในด้านการจัดการเรียนรู้และความประพฤติ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการให้มีการวัดและการประเมินผล จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ทั้งในรูปแบบของงานธุรการแบบบันทึกต่างๆการเยี่ยมบ้านนักเรียน การมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานในหน้าที่ของครูที่สอนนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ หน้าที่ของบุคลากรที่จะประสานความร่วมมือการพัฒนาองค์กรอย่างเข้มแข็ง และหน้าที่ของชุมชนการมีส่วนร่วมและช่วยเหลือกันอย่างเป็นกัลยาณมิตร ที่จะร่วมมือกันพัฒนาและดูแลบุตรหลานให้มีคุณภาพ ด้านที่สอง การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถในการออกแบบและจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและนวัตกรรมที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่ครอบคลุมองค์ประกอบทักษะชีวิตได้อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความต้องการ ความถนัดของผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ของ โอ อี ซี ดี หก ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ประเมินผู้เรียนก่อนเรียน ขั้นตอนที่สอง สร้างแรงบันดาลใจ สำรวจความสนใจของผู้เรียน เชื่อมโยงประเด็นที่สนใจและจัดหมวดหมู่ ขั้นตอนที่สาม วางแผนบูรณาการการจัดการเรียนรู้ โดยมีการ พี แอล ซี วางแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับครูในโรงเรียน ขั้นตอนที่สี่ ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง ขั้นตอนที่ห้า ผู้เรียนประเมินตนเอง ขั้นตอนที่หก ชวนคิดต่อยอด ด้านที่สาม ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้จากสิ่งที่พวกเขาสนใจ รู้จักคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาเป็น และเรียนรู้อย่างมีความสุข ครูสามารถจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ Active Learning ของ โอ อี ซี ดี ผู้ปกครอง ชุมชน ให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียน ทักษะที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน
พวกหนูชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ ข้าวจี่มีประโยชน์ ช่วยบำรุงร่างกายครับ พวกผมชอบปั้นข้าวจี่เป็นรูปทรงต่าง ๆ ครับ พวกหนูมีความสุขจากการได้เรียนในสิ่งที่ชอบค่ะ
องค์ประกอบที่หนึ่ง ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ผู้เรียนมีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออกแสดงความคิดเห็น เคารพ และยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ภูมิใจในตนเองและมีความสุข องค์ประกอบที่สอง การคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้เรียนสามารถตัดสินใจโดยมีหลักเหตุผลที่ถูกต้องได้ด้วยตนเอง ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนแก้ปัญหาต่างๆโดยสันติวิธี องค์ประกอบที่สาม การจัดการกับอารมณ์และความเครียด ผู้เรียนมีสมาธิ มีความรอบคอบใจเย็น จดจ่ออยู่กับงานที่ได้รับมอบหมาย ภูมิใจในผลงานของตนเองและชื่นชมผู้อื่น มีความอ่อนโยนไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา องค์ประกอบที่ สี่ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ผู้เรียนมีความโอบอ้อมอารี มีน้ำใจแบ่งปัน เห็นอกเห็นใจ รู้จักการยอมรับนับถือผู้อื่น มีความสามัคคีในการทำงานเป็นกลุ่มจนสำเร็จลุล่วง ข้อมูลสารสนเทศ ความก้าวหน้า พัฒนาการและพฤติกรรมที่แสดงถึงการมีทักษะชีวิตของนักเรียน จากตารางสรุปพฤติกรรมทักษะชีวิตของผู้เรียน คะแนนรวมของผู้เรียนรายบุคคล จำนวน สิบแปด คน มีระดับคุณภาพ สี่ คือระดับ ดีมาก รางวัลหรือผลงานนักเรียนและครูที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนทักษะชีวิต รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ระดับเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ จังหวัดหนองคายบึงกาฬ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ระดับเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ จังหวัดขอนแก่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ระดับเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรม การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคมเดิม ระดับเขต งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลครูผู้สอนนักเรียนชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับเขต งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่รางวัลครูผู้สอนนักเรียนชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอสั้น หัวข้อส่งเสริมและป้องกัน การรังแกกันภายใต้โครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน